เรื่องของคำพูดเนี่ยญาติโยมโบราณว่า น้ำท่าได้หนทางผีสางได้คำปาก หมายความว่า คนได้แค่พูดนี่ก็สามารถ ที่ทำให้ผี ซึ่งเราไม่เห็นตัวเนี่ย ก็ไม่ชอบหน้าเอาได้เพราะว่าคำพูด ของคนเนี่ย เที่ยวท้าทายละลานไปเรื่อย แบบ เป็นลักษณะที่ แข็งกร้าวแข็งกระด้างเป็นคำพูดที่ไม่เหมาะเจาะ ไม่เหมาะสมเนี่ยพูดออกไปแล้วแม้แต่ผียังเกลียด ก็ลักษณะเดียวกันว่าคำพูดเนี่ย น้ำท่าได้หนทางผีสางได้คำปากผีเขาอยู่ดีๆของเขาไปท้าทาย เรื่องนี้อาตมาเคยทดลองแล้ว อย่างสมัยก่อนตอนที่ ก่อนรับกฐินสมัยก่อนนี่แข็งแรง พอออกพรรษาปุ๊บจะพาพระไป ปฏิบัติธรรม ไปอยู่ป่าช้า ก่อนที่จะมารับกฐินเนี่ยจะต้องเอาพระไปนอนป่าช้า ป่าช้าไหนก็ได้ ปีหนึ่งเอาไปครั้งหนึ่ง ออกจากป่าช้ามาก็มารับเอา กฐิน มีอยู่ป่าช้าหนึ่งปีหนึ่ง ไปป่าช้าบ้านหนองปลาขอ ตำบลป่าสักอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนนี่แหละ ตอนที่ไปอยู่ป่าช้าก็ประชุมตกลงกันนะว่า อย่า ป่าช้าสันหลวง กับป่าช้าหนองปลาขอเนี่ย ก็ตกลงกันว่า อย่าพูดในสิ่งที่เป็นอัปมงคลนะ สอนพระใหม่ ที่ไป อยู่ป่าช้าเนี่ยถือ โสสาสนิกังคะหรือไปอยู่สุสานนี่แหละ ต้องระงับหับปากให้ดีต้องระวังคำพูดอย่าไปพูดไปเรื่อย ผีก็ไม่ชอบคนพูดไม่ดีเหมือนกัน ปรากฏว่ามีพระอยู่สองรูป ชื่อองค์หนึ่งก็ชื่อ พระเย็น ชื่อบุญเย็น อีกองค์หนึ่งก็ชื่อพระสุขสันต์ พระสุขสันต์กับพระเย็นเนี่ยอาตมาก็ได้ยินมันพูดกันมันยืนคุยกันที่ริมหนองน้ำข้างในป่าช้านั่นแหละข้างต้นไม้ยูคาลิปตัส เขาแขวนกดกันอยู่ที่นั่น พระสุขสันต์ไปแขวนกดอยู่ที่ตรงป่าไผ่ที่ฝังหลุมผี แม่ลูกอ่อนตาย ทั้งกลม พระสุขสันต์นี่ พูดกับพระบุญเย็นว่า พระเย็น คุณนอนนี่ระวังผีจะมาหลอกคุณนะเพราะว่าพระเย็นนี่นอนอยู่ริมหนองน้ำ เอากดแขวนกับกิ่งยูคาลิปตัส ฝ่าย พระบุญเย็นก็ว่ามาก็ดีสิจะได้ขอหวย2 ตัว 3 ตัวซะเลยพูดเล่นอย่างเงี้ย ฝ่ายพระบุญเย็นก็ว่าต่อพระสุขสันต์ว่า ท่านสุขสันต์ท่านไปนอนอยู่ตรงโน้นตรงป่าไผ่เป็นที่ฝัง ศพของหญิงตายทั้งกลม ระวังผีมันจะ มากอดรัดฟัดเบี่ยง ท่านนะ ฝ่ายพระสุขสันต์มาก็ดีสิจะเอาเป็นเมียเลยมันพูดเล่นอย่างเงี้ยปากมันไม่ดีอะโยม แล้วก็ค่ำมาก็ให้สมาทาน เบญจศีลทำสมาทานศีลไม่พูด สมาทานไม่พูด คือถ้าไม่มีอะไรแล้วก็ไม่ต้องไปคุยกันแล้ว ไฟฟ้าก็ไม่มีอยู่ในป่าช้า อาตมาก็เลย อยู่ในศาลาก็นั่งภาวนาของอาตมาไป พระ หลายๆรูปก็แยกย้ายกันไปเนี่ย ก็บางรูปก็นั่งอยู่ริมกองฟอนอย่าง ผู้จัดการ ธนาคารเพื่อการเกษตรอำเภอแม่ทาปัจจุบันเนี่ย นี่ก็ลูกศิษย์ มันไปนอนอยู่ที่ตรงกองฟอนที่เผาผีอ่ะ มันชอบอย่างนั้น ชื่อสุมน วิมลก็นอนอยู่ที่ริมกองผีกองที่ขี้เถ้าเผาผี สุขสันต์ก็ไปนอนอยู่ที่ว่านี่แหละไปนอนอยู่ป่าไผ่ บุญเย็นก็ไปนอนอยู่ที่ริมหนองน้ำวันลบก็ไปนอนอยู่ตรง อีกที่หนึ่ง ฝ่าย หลวงตา หลายรูปแบบแยกกันไปคนละทิศละทางหลายรูป ปรากฏว่าคืนวันนั้น <coughs> อาตมาก็นั่งอยู่ในกฎเนี่ย ประมาณสักตีหนึ่งได้ เสียงอึกอักอึกอักทางพระบุญเย็นก่อน เสียงอึกอักอึกอักอึกอัก แล้วมันเหมือนกับ เสียงต่อสู้เนี่ย สักครู่หนึ่งก็ได้ยินเสียงเหมือนอะไรกิ้งลงน้ำสว่าอย่างเนี้ย แล้วก็ได้ยินเสียง เปียกน้ำ ก็ไม่พูดเพราะว่าได้สมาทานกันไม่พูดแล้วก็ต่างคนก็ต่าง ไม่พูดกัน อยู่ต่อมาก็ทางฝ่ายพระสุขสันต์ทิศตะวันออกโน่น อยู่ป่าไผ่ เอาอีกแล้วอึกอักอึกอักเสียงเหมือนจะ พึมพำพึมพำอย่างนี้แหละ จนรุ่งเช้ามาเนี่ยพระสุขสันต์มาก่อน พระสุขสันต์มาถามครูบาครับ ผมน้ำอสุจิเคลื่อนครับต้องอาบัติไหมครับ เธอตั้งใจให้ น้ำอสุจิเคลื่อนเราถือว่าเธอฝัน อาตมาก็ถามอย่างนี้ ผมไม่ได้ตั้งใจครับแต่ว่าผีแม่ลูกอ่อนมัน มากอดรัดฟัดเหวี่ยงผมครับ ผมก็เลยน้ำอสุจิเคลื่อนครับมันสารภาพอย่างเงี้ย คือพระวินัยเนี่ยบอกว่า ไม่ได้ตั้งใจให้น้ำอสุจิเคลื่อนเนี่ยตอนหลับเนี่ย ไม่ต้องอาบัติ แต่ถ้าตั้งใจแล้วต้องอาบัติสังฆาทิเศษต้องไปอยู่ปริวาส อันนี้เรื่องจริงนะโยมพูดให้ฟังเลย พระสุขสันต์เนี่ยอาตมาก็ถามมันเป็นไง ก็ตอนที่พูดกันนั่นแหละโยมว่าถ้าผีแม่ไม้มาผี ตายทั้งกลมเนี่ยมาจะเอา มาก็จะเอามาเป็นเมียซะเลยเนี่ยโยมไปปากไม่ดีอ่ะพระสุขสันต์อ่ะ ผีก็เข้ามากอดรัดฟัดเหวี่ยงสิโยม อันนี้ก็หนึ่งละ ฝ่ายพระเย็นที่บอกว่าผีจะมา พระสุขสันต์บอกว่าระวังท่านนอนตรงนี้ผีจะมาหานะ มาก็ว่ามาก็ดีสิจะขอสองตัวสามตัวซะเลยเนี่ย ทีนี้มันไม่มาแบบขอให้สองตัวสามตัวสิโยม มันวิ่งไล่เลยเนี่ย ในฝันน่ะพระเย็นก็วิ่งหนีสิ วิ่งหนี วิ่งหนีแล้วก็ทีนี้ตอนแรกนะผีเข้ามาใกล้ก็ตีนเตะเข้าไปนี่ เตะในมุ้งนะเตะในฝันนะโยม ตีนมันก็ไปเกี่ยวใส่ เกี่ยวใส่กดมุ้งกดอ่ะ พอเตียวมันตีน พาดไปอย่างเงี้ยวืดอย่างเหมือนคนเตะอ่ะ มันก็เอาผ้ามุ้งกด ลงไปด้วย เชือกที่มัดกดแขวนไว้ก็หลุด หลุดก็พันตัวพระเย็นกิ้งลงน้ำส้ม หมดเลยโยม เปียกเปียกหมดพระเย็นเช้าผ้าเนี่ยกลางคืนถามมาเมื่อคืนเนี่ยเปียกหมดแล้วทำไง ก็อยู่อย่างนี้แหละครับเพราะว่าครูบาไม่ให้พูดว่าเงี้ย ก็จนรุ่งแจ้งเนี่ยพูดไม่ดีเนี่ยโยม พระเย็นนี่เปียก ล็อกแลกไปหมดเลยผ้าสังกติอะไรมันกิ้งลงไปด้วยกันหมดอ่ะทั้งกดพันตัวมันด้วยโยมคิดเนี่ยอย่างปลาโดนแหเนี่ย ยังคิดดูเถอะ เนี่ยพูด ไปไหนไม่ได้หรอกปากเนี่ยพาจนนะเนี่ยนี่เรียกว่าปากพาจน วิมลนี่มันดีวิมลที่เป็นผู้จัดการธนาคาร เพื่อการเกษตรอำเภอแม่ทาปัจจุบันเนี่ย มันตอนนั้นมันยังเป็นเณรอยู่ <coughs> มันก็นั่งภาวนามันเห็นหลายๆอย่างไม่บอกแล้ว ว่าสิ่งที่ คนเราแต่ละคนเนี่ยมันจิตไม่เหมือนกัน เพราะนั่นน่ะ การไปไหนอยู่ที่ไหน อย่าได้พูดไปท้าเที่ยวท้าทายผีมาไม่กลัวอย่างนั้นอย่างนี้อย่าได้ว่าเพราะของพันนี้มัน มีอยู่ในโลกนี้น้ำท่าได้หนทาง ผีสางได้คำปากน้ำท่าได้หนทางก็คือเวลาเขาขึ้นดอยเนี่ยมันเป็นร่องขึ้นไป ร่องทางเดินนะน้ำเวลาหลากลงมามันก็จะได้ไหลลงมาตามร่องนั่นแหละจึงได้ชื่อว่าน้ำท่าได้หนทาง ผีสางได้คำปาก หมายถึงว่ามีมันก็มีไม่มีมันก็ไม่มีนั่นแหละ ที่ยิ่งไปอยู่ในป่าช้าไปที่ บ้านร้างอะไรต่างๆเนี่ยเขาถึงไม่ให้พูดในสิ่งที่เป็นอัปมงคลจะไปท้าทาย เพราะนั้นนะคำพูดการกระทำความคิดเนี่ย ถ้าเราพูดดีเนี่ยอย่างสุนทรภู่ว่าถึงบางพูดพูดดีเป็นสีศักดิ์มีคนรักรสถ้อยอร่อยจิต แม้นพูดชั่วตัวตายทำลายมิตรจะชอบผิดในมนุษย์เพราะพูดจา คนเรานี่ต้อง ประกอบด้วยสิ่งที่เป็นมงคลอย่างคำว่าสมาทานเนี่ย เอาศีลเนี่ยเราเป็นคุณตั้งใจเอาศีลมาเว้นจากการฆ่าเว้นจากการลักเว้นจากการประพฤติผิดในกามเว้นจากการ กล่าวเท็จกล่าวคำส่อเสียดกล่าวคำพรุสวาจาเว้นจากการกล่าว การดื่มกินสุราเมลัยเนี่ย สิ่งเหล่านี้เราเว้นเราได้อยู่ที่เราสมาทานพูดทำคิด เพราะนั้นความเจริญที่จะเกิดขึ้นแก่พวกเราได้เนี่ยเราปฏิบัติในกุศลกรรมบทกายกรรมสาม ไม่ฆ่าไม่ลักไม่ประพฤติผิดในกามวจีกรรมสี่ไม่พูดเท็จไม่พูดส่อเสียดไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจ้อ มโนกรรมสามไม่อาฆาตพยาบาทไม่เห็นผิดจากทำนองทองธรรม ไม่คิดผูกกรรมผูกเวรอันนี้เรียกว่า กายกรรมสามวจีกรรมสี่มโนกรรมสาม ถ้าเรารักษากายกรรมวจีกรรมมโนกรรมเราดีแล้วทุกอย่างทุกอย่าง จะเป็นมงคล ดูคนที่เจริญแล้วคนที่ ท่านได้มียศโคชาติวรรณตระกูลที่ดีงามเนี่ย จะพูดจาไพเราะอ่อนหวานน่าฟังกิริยานอบน้อมถ่อมตน คนที่ทำตัวเหมือนไม้อ่อน เป็นคนที่ไม่แข็งกระด้างแล้วอยู่ที่ไหนจะมีคนเคารพเพราะบุคคลเนี่ยเขาเห็นแล้วว่าเป็นคนมี ปัญญาเป็นคนที่ฉลาดเฉลียวเข้ากับคนได้ไม่เป็นพิษเป็นภัยกับใคร เพราะนั้นน่ะความเจริญความมงคลที่จะเกิดขึ้นกับพวกเราทุกคนได้ ก็อยู่ที่อภิวาทานสีลิสนิจังถ้าทำได้เป็นสุขแม้แต่เราไหว้พระสวดมนต์ทั้งกายวาจาใจ เราเปล่งวาจาแล้วเป็นอุดมมงคลอย่างนี้ มงคลก็เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา เราไปไหนก็ไปได้เพราะว่าคนอยู่ที่คำพูดการกระทำและความคิด แสดงออกถึงบุคคลผู้มีเชื้อชาติสกุล ผู้ได้ฝึกฝนตนปฏิบัติตนเป็นคนที่รู้จักกาลเทศะอยู่เสมอ เพราะนั้นคำว่าอภิวาทานาสีริสนิจังเนี่ยการให้การอภิวาท วันทาอยู่เป็นนิจย่อมเจริญด้วยธรรมสี่ประการคืออายุวรรณะสุขะพละ คนใดเจริญ ด้วยการกระทำอย่างนี้เป็นคนจะมีอายุยืนมีวรรณะอันผ่องใส มีความสุขกายสุขใจแม้นเจริญไปในทิศใดทางใด เดินทางก็เดินทางด้วยความสวัสดีมีชัยอยู่เสมอทุกเมื่อ เพราะนั้นวันนี้ก็ขออนุโมทนาในกุศลที่ท่านทั้งหลาย มาสร้างความสุขให้เกิดขึ้นแก่ตน โดยผลของการให้ทานรักษาศีลเจริญจิตภาวนา ก็ขอกุศลผลบุญที่ญาติโยมได้ตั้งใจไว้ชอบประกอบเป็นกุศล แม้นจะอุทิศกรปนาผลไปให้พ่อแม่ญาติพี่น้องบรรพชน เทพยดาเจ้าบุญนายคุณเจ้ากรรมนายเวรสรรพสัตว์ ก็ขอกุศลนี้จงเป็นตบะเดชะพลวปัจจัยถึงท่านทั้งหลายเหล่านั้นที่ได้กล่าวมา จงเป็นสุขเจริญไปในกาลทุกเมื่อทั้งปวง และขอบุญกุศลกลับมาตอบสนองให้ญาติโยมทุกคนเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละ ปฏิภาณธนสารสมบัติทุกทิปาราติการทั่วถึงทุกคนทุกท่าน เทอญ